ก่งกว่ากันครับ
โอ้โห ข้อนี้จะถามมากี่ครั้งก็
เออ ตอบพร้อมกันเลยไหมฮะอันนี้
ใจก็อยากจะบอกว่าเฮียเก่งกว่าหนูแต่ความจริงแล้ว
คือ
ไม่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 เก่งทั้งคู่เลยครับ
ไม่ไม่ไม่น่า ไม่เก่ง
ไม่เก่งเพราะว่าเพราะตอนผมถามปุ๊บไม่มีใครชูป้ายเลยนะฮะเหมือนรู้นะฮะว่า
ไม่ตอบเลย ไม่เก่งทั้งคู่เลยครับ
ไม่เก่งทั้งคู่ เอ้าแล้วอย่างนี้เวลาเวลาจะทานอาหารทำยังไงล่ะครับเนี่ย
ใช่
ถ้าไม่เก่งทั้งคู่อย่างนี้
เวลาเราจะทำอาหารอะไรนะ
โอ้โหไหล
สั่งเอาล่ะครับ
ต้องมีไก่ไทยสัน
ต้องมีไก่ไทย
เ
เออ
สันไง
ออ
ใช
ก็มีไก่ไทยสัน่ไงครับ
ครับ
สามารถทำให้คุณเนี่ยทำอาหารได้ง่ายๆ หรือว่าจะกินก็กินง่ายด้วยถูกไหมครับ
ใช่ ทุกคนต้องมีไก่ไทยสันติดบ้านเยอะๆนะครับผมซึ่งมี
ใช่ครับ
เออ
หลายแบบมากทำง่ายด้วยอร่อยด้วยนะครับผม
ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับ
นี่แสดงว่าทุกท่านนะ ผมเชื่อว่าต้องซื้อติดบ้านเอาไว้ เพราะว่าทำง่ายอย่างที่คุณซีบอก
ใช่
และก็อร่อยด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
เออ
พอพูดแล้วก็รู้สึกแบบ
อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะฮะ
หนูเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรฮะ
เป็นลมครับ
ใครกดชักโครก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะ
อะ
ขอขอซาวอีกรอบได้ไหมครับ
ขอทราบอีกรอบฮะ
โอ้โห
เออ
เรียกรถพยาบาลให้หนูนะ
<laughs> อันนี้เสียงท้องน้องใช่ไหมครับ
เพราะมันติดไฟไว้ในกระเพาะหรือเปล่าฮะ
มัน อ้าวเอาอีกครับ
ขอเสียงสักทีฮะ
อีกรอบ
เอ
อ่าหนูเป็นอะไรอ่ะ
อ
หิว
หิว
หนูหิวเหรอ
หนูหิวหนูหิว
เฮียมีตัวช่วยหนู
เออ
ตัว
ขอเบิกตัวช่วยหน่อยครับผม
นี
ไปเลย
ไหน
่ โอ้โห
มาไวมาก
มาเลยครับ
แหม ตัวช่วย
นี่
หนูหิวแล้ว
ที่ดี
หนูเห็นไหมนี่
มันคือกล่องยาสามัญประจำบ้านใช่ไหมครับ
ใช่
มันอาจจะดูคล้าย
เหมือนเลย
แต่ไม่ใช่อันนี้คือไทสันไก่กล่องสายกล่องยาสามัญประจำบ้าน
เหมือน เออ ฮะ
กล่องไก่สามัญประจำบ้านสิไม่ใช่กล่องยาครับ
อ๋อ อันนี้กล่องไทสันนะครับผมไก่สามัญประจำบ้านนะครับผม
เออ
รับรองว่าอร่อยแน่นอนอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้หนูแบบว่ามีความสุขแล้วก็อิ่มอร่อยเดี๋ยวจะเปิดให้ดู
ใช
นี่่
จริงๆ
เปิดให้หน่อย
มาแบบ
นอกนอกจากไก่สามัญประจำบ้านหรือว่าหนูจะเอาเฮียสามัญประจำบ้านด้วย
หน่อย โอ้ย
แล้วเฮียเฮียทำอะไรได้มั่งเฮียอยู่ในกล่องอ่ะเฮียสามารถสามารถช่วยอะไรหนูได้บ้าง
เฮีย เฮียมีนี่
เออ
ไก่
รับรองว่าหนูจะหายท้องร้องแน่นอน
หายหิวแน่นอน
เอ
ใช่เฮียมีกุ๊กไก่นะครับผมนี่ไก่กรอบไม่มีกระดูกนะครับผมไก่คาราเกะนะครับผมแล้วก็มีไก่นุ่มด้วยนะครับผมมีหลายรสชาติ
อ แหม ครับ นี
ครับ
่
ด้วยซึ่งวิธีทำก็ทำง่ายมากเวฟแล้วก็อร่อยแบบรสชาติดีมากไม่ว่าคุณจะไปทำกับอาหารประเภทไหนนะครับผม
เอ
อ่า
อ แสดงว่าวันนี้เนี่ยคุณซีจะมีการโชว์ฝีมือด้วย
ใช่ครับผมเดี๋ยวซีพึกจะโชว์ฝีมือในการทำอาหารเสน่ห์ไปจังหวะให้หนูลุ่มหลงครับ
เออ
จากที่หนูลุ่มหลงไปแล้ว ก็จะให้หนูลุ่มหลงไปอีก
อ่า
และและจะให้หนูลิ้มรสชาติไก่ไทสันแบบอร่อยอร่อย
เอาล่ะถ้าพูดขนาดนี้
โอ้ โอ้โห
ดังนั้นเดี๋ยวเราย้ายไปห้องครัวเลยดีไหมฮะ
ตรงนี้แหละครับไปห้องครัวเลย
ครับ
อ้าวมา
ฮะ
เดี๋ยวยืนขึ้นเลยฮะเดี๋ยวเราย้ายไปห้องครัวกัน
ได้ครับผม
นี่เดี๋ยวมีพี่ทีมงานเขาเปลี่ยนนะฮะให้กลายเป็นห้องครัวนะครับผมซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับว่าทั้งสองท่านนะถือว่าได้ลิ้มลองอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้คุณซีจะมาทำกับมือตัวเองเลยคุณผู้ชมทุกท่านที่ชาวสดที่อยู่ตรงนี้ครับเคยลองทานหรือยังครับอ๋อพิธีกรขอลบนิดนึงขอโทษฮะ
ได้ มาเลย
<laughs> นะฮะได้ลองทานไก่ไทสันบ้างหรือยังครับ
อ่า ได้ลองทานยังครับผม
ทานแล
อร่อยไห้ม
ว
ถ้าอย่างนั้นพูดพร้อมกันได้ไหมครับว่าไทสันอร่อย หนึ่งสองสาม
ไอสันอร่
ไทสันอร่
นี
อย
อย
่และจะอร่อยยิ่งกว่าครับวันนี้คุณซีจะมาโชว์ skill การทำอาหาร
ใช่ครับผม
อ่ะคุณซีครับนี่คือโต๊ะทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก่อนอื่นเราจะเริ่มทำอาหารก็ต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
น้องนูนิวครับเชิญเลยครับ
อุปกรณ์ของหนูคืออันนี้
อันนี้คืออะไรฮะ
เอาหรือว่าหนูหรือว่าหนูจะทำหนูจะทำให้เฮียกิน
ไม่ใช่ฮะอันนี้
ไม่เอาให้เฮียทำครับ
อ่
เออ
นี่ต้องมีผ้ากันเปื้อนก่อน
า ผ้ากันเปื้อน
นี่น่ารักมาก
เป็นลายด้วย
อุ๊ยผ้าสวยมากเลย หรืออ่ะ
เฮียเป็นคนทำเฮียต้องใส่สิ เฮียใส่ไม่ใช่หนูใส่เฮียทำหนูผูก
นี่นี่อ่ะเดี๋ยวให้ใส่ก่อนนะฮะ
แวบ
อันนี้ผูกข้างหลัง
อ่า
โอเค
ชวบ
นี่
สวป
เดี๋ยวเอียงตัวนิดนึงฮะ
วันนี้นะครับผมวัตถุดิบของเราก็จะเป็นไทสันไก่คาราเกะนะครับผม
นี่เลือกเป็นไก่คาราเกะ
ใช่ เป็นของโปรดเหมือนกันไก่คาราเกะ
ในการมาทำ เออ
อุ๊ยอุ๊
แน่นไปไหมฮะอันนี้แน่นไปไหมฮะสามารถบอกผู้ช่วยเชฟได้นะฮะ
<coughs> แน่นเหมือนไก่เลยครับตอนนี้
ไก่เขาเนื้อแน่น
ใช่ไก่
ได้แล้ว
เออ
แน่น
นะครับผมอ่ะ
อ่า
แกล้งเฮียเหรอ
เมื่อใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วน่ารักไหม น่ารักเนาะอ่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้คุณซีอ่ะใส่ถุงมือด้วยนะครับ
แล้วก็มีถุงมือนะครับผม
ใส่ด้วย
เพื่อความสะอาดของไก่ที่เราจะต้องทานกันในวันนี้นะครับคุณซีเลือกเป็นเมนูอะไรครับวันนี้ที่จะทำให้พวกเราทาน
วันนี้นะฮะจากที่ทุกคนเห็นก็จะเป็น ยำไก่คาราเกะครับผม
อ่
ใช่
ยำไก่ครับ
า ยำไก่ไทยสันนั่นเอง
ใครใครเป็นคน ใครเป็นคนชอบกินยำบ้างฮะ
ใครชอบทานยำบ้างครับ
อ่า
โอ้ทุกคนเลย
ใช่แต่เดี๋ยววันนี้มีพิเศษนะครับผมเดี๋ยวให้ท่านผู้โชคดีสิบท่านท่านหน้านะครับ
วันนี้
รับประทานไป
ได้ทาน
ได้ทานด้วย
ด้วยกัน
โอ้คุณจะทำให้เขาทานด้วยเหรอ
ครับ
ใช่
ฮะ
ใช่แต่ว่าจะ
จะทานได้ทานได้แน่นอนครับผมเพราะว่า
อร่อยอยู่แล
ไก่ไทยสันทำง่ายมาก
้ว
อ่า
ใช่ครับ
หนูใส่ถุงมือทำไมอ่ะ
อ่าใช่ฮะ
ก็เผื่อหนูจะได้ช่วยไ
อ๋อ
อ๋
ง
โอเคโอเค
อ
ช่วยกิน <laughs> ไม่ได้ช่วยทำ
อ่ะถ้าอย่างนั้นนะครับผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้คุณซีนะครับ บอกส่วนผสมสักเล็กน้อยว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม
นะครับผม
อย่างที่บอกไปแต่แรกนะครับผมตรงนี้ก็เป็นไก่
ครับ
คาราเกะนะครับผมแล้วก็มีนี่เป็นซีฟู้ดนะครับเป็นพวกหัวหอมมะนาวพริกป่นแล้วก็น้ำเหมือนคล้ายเหมือนแบบว่าจิ้มแจ่วนะครับผมแล้วก็มีหัวหอมด้วย
เออ เออ เ
ครับ
ใช่
อ
แต่ที่จริงทานแบบนี้ก็อร่อยแล้วครับผมแต่เราจะทำเป็นยำไก่ให้มันอร่อยมากขึ้นครับ
แต่ นี่นะครับผมซึ่ง
อุ้ยสงสารทุกคนนะทุกคนร้อนจัง
อ้าว
ร้อนไหมอะทุกคนสู้ๆนะ
อร่อย อ๋อร้อนร้อนไหมครับ
ไม่ ไม่ที่ทานเข้าไปร้อนไหมฮะที่ทานเข้าไปร้อนไหม
เอ็นดูอะ
เอา
ฮะ
หนูกินเหรอ
เอาเมื่อกี้
อ้าวไปตอนไหนอะ
อ่ะเมื่อกี้แอบกิน
หนูมาช่วยกิน อันนี้สามารถเริ่มทำได้เลยไหมครับ
อร่อยครับ
เออนะฮะจริงๆขอนิดนึงนะฮะผมผมลืมบอกไปอยากให้ทั้งสองท่านทักทายชาววันนี้มีแฟนๆชาวต่างชาติมาด้วยเป็นชาวชุมชนเหมือนกันทักทายเป็นภาษาอังกฤษหน่อยครับผมหรือภาษาจีนก็ได้
ครับ อะไร
หนูเคี้ยวอยู่
นะฮะ
หนูบอกเคี้ยวอยู่
อาจจะเป็นจังหวะที่น้องทานอยู่นะฮะผมนะคือวันนี้นะครับเนื่องจากว่ามีชาวชุมชนมาเรียกว่ามาจากทั่วทุกมุมโลก
ทั่วทุกมุมโลก
มาสนุกกันในวันนี้
ครับ
นะฮะในงานกิจกรรมของไทยสันนั่นเองอ่ะน้องดิวพร้อมไหมครับ
ครับ
อ่ะทักทายหน่อยครับผม
กินไก่หนูหึงมากเลยหอม
<laughs> แล้วไมค์ก็ดังมากแล้วก็มีเสียงแบบจับเจ็บจับ
ใช่ฮะเคี้ยวสนุกนะ
ครับ Hi Interfans ครับ
Hi everyone
你好感谢大家今天来找我们นะครับ
Hello
นี่นะฮะ
นี่ ในไลฟ์ด้วย
ในไลฟ์ด้วยนะครับแล้วก็ที่อยู่ในงานวันนี้ด้วย
เจ้าวอเมินแปลว่าอะไร
มาหา
เจ้าวอเมินครับเซียเซียครับ
<laughs> เชียร์ครับ
ใช่ฮะเพราะว่าเพิ่งเขาเรียกว่าวันนี้เป็นวันจ่ายใช่ไหมฮะหรือเลยมาแล้วฮะนี่คือตรุษจีนอยู่ไหมฮะวันนี้
เป็นจี
เมื่อวานวันไหว้วันนี้วันจ่ายใช่ไหมฮะวันเที่ยวไม่ได้รู้เทศกาลจีนเลยผมเออนะฮะอ่าโอเคครับผมนะทักทายเรียบร้อยแล้วมา
วันเที่ยว อ่ะ
คุณซีครับ
โอเคครับผม
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
เริ่มทำได้เลยครับผม
ครับ
ได้เลย
มา
หรือว่าหนูอยากลองปรุง
เริ่มจากอย่างแรกคือต้องบอกก่อนนะครับว่าไก่ไทสันเนี่ยเขาทำง่ายมากนะ
ให้เฮียให้เฮียทำ ลองกิน
เอาเอาอันนี้ก่อนดีกว่า
เพราะว่า เวลาคุณจะทำอะไรก็ตามเขาจะมีบอกกรรมวิธีการทำไว้ที่หน้าซองแล้ว
นี่โรยตรง ไม่ ถ้าจะเปิดเลย มันเยอะ
สามารถทำตามได้ง่ายๆซื้อติดตู้เย็นเอาไว้นะครับผมชิลเลยเอาล่ะเริ่มจากการราดน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแจ่วหรือเปล่าครับอันนี้
ใช่ เพิ่มความแซ่บ
เทลงไปให้หมดเลยและ
หมดเลยเหรอฮะ
หมดเลยเพราะว่า
หมดเลยครับเพราะว่าเพราะว่าไก่เยอะครับ
ปริมาณไก่ตรงนี้มีเยอะครับผมใช่
เออแบ่งทานหลายท่านเทหมดเลย
อ่าอุ้ย ไหล
อุ๊ยเลอะมือ
ไหลครับ
นี่นะครับผมเนอ
อ่าหลังจากนั้นนะครับผมเอาหมดเลยไหมทุกคน
อันนี้
เอาหมดเลย
อันนี้คืออะไรอะครับ
มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกเออที่มันทำให้มีความหอมๆที่เขาใส่ตรงน้ำจิ้มแบบ
อ๋อ
ข้าวคั่วหรือเปล่าฮะ
น้ำจิ้มอะไร
เออข้าวคั่วนะ
ข้าวคั่ว
อุ้ยใครขำครับ
ขอแค่นี้ก่อนนะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงขำขำแรงมากเลย
เออนะฮะ
แล้วก็ใส่พริกป่นนะครับผมเราค่อยเติมหนูเพราะว่าหนูอยากกินเผ็ดกินหวานเอาหวานไหมหนูชอบกินหวาน
ไม่เอาเพเออ กลัวกินเผ็ดแล้วมันจะยิ่งร้อนกว่าเดิม
เออ
ทุกคนก็ร้อนอยู่แล้วครับ
แต่ว่าด้วยความเป็นยำนะฮะก็จะมีความแบบต้องใส่พริกนิดนึง
เบาๆแล้วกัน
นะฮะเพิ่มความแซ่บเนาะ
แต่จริงๆชอบกินหวานเหมือนกันครับ
เออ
แต่ว่า
ชอบอยู่มากอันนั้น
แต่ตอนนี้
ใส่ตอนท้าย
น้ำหนักขึ้นแล้ว ก็เลยไม่อยากกินหวานเยอะ
ตัวนิดเดียวเอง
อ่า
กินไปเถอะลูก
งั้นเอาเปรี้ยวแล้วกันหนูไม่ชอบหวาน
เปรี้ยวก็ได้ครับ
อ่า
จริงๆเรายังไม่ได้ชิมน้ำยำเมื่อกี้เลยนะเฮียแล้ว
อ้าว
เนี่ยมันชอบแบบปรุงเลยเพราะว่ามันอร่อย
โอเค
นี่ใส่มะนาวนะฮะ
ครับ
อันนี้คือหัวหอม
หัวหอมครับผม
นี่เฮ้ยสิ่งที่คุณทำสิ่ง
หัวหนูกลิ่นสเปรย์
มีแต่กลิ่นสเปรย์ครับ
นะฮะหรือว่าสิ่งที่คุณทำนั่นคือหอมหัวฮะไม่ใช่หัวหอมนะฮะแหมเดี๋ยวนะนี่คุณคลุกแบบนี้
รอหนูรอหนู
อ๋อโอเคฮะ
หนูขอลีลาในการคลุกด้วยครับมีมีเพลงไหมฮะ
มาฮะต้องมีลีลาในการคลุกด้วยนะครับ
Music
เติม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 นี่ฮะมา
มาคลุก
มาฮะเชฟต้องมาคลุกด้วยฮะเมื่อกี้ผู้ช่วยเชฟคลุกไปแล้วนะฮะอ้าว music มาเช่นเดียวกันฮะเทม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 อ้าวมีเพลงอ่า
โอ้โห dance มากเลยครับ
เออ
อันนี้คือคลุกไก่
ไม่น่าไปเล่นเขาเลย
อ่านี่นะฮะ
ครับผม
ถือว่าตามคอนเซ็ปต์ของเขาเลยนะครับ ไทสันทำง่าย ฉีกซองใส่หม้อทอดก็อร่อยแล้วครับนี่
อร่อยฟินแบบสุดๆไปเลยนะครับผม
ถูกต้องครับผมนะดังนั้นนะครับ
จะกินเมื่อไหร่ก็ได้
อ่าซื้อติดบ้านเอาไว้ต้องมี
ซื้อติดบ้านไว้เยอะนะ
แน่นอนครับผมอ่า
เอาไปแบ่งให้ทุกคนก็ได้ครับ
เอ๊ถึงตรงนี้ผมว่าดูสวยงามแล้วนะ ดูแบบว่าพร้อมทานแล้วนะครับคุณซี
ได้แล้วแหละครับ
นะได้แล้วเนาะ
ได้แล้วแหละ
อ่ะผมขออนุญาตได้ไหมให้ทั้งสองท่านเนี่ยลองชิมก่อนว่ามันได้จริงหรือเปล่าก่อนที่จะให้แบบ top spend ทั้งสิบท่านจะได้ลองทาน
ขอชิมนิดนึงนะครับ
เออ ให้ลองชิมมาลองแบบว่า
หนูจะเอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
ลองชิมกันดูก่อนครับว่าเป็นยังไงนะฮะ
ก็ได้ครับ
ง่ำ
เออ
เป็นไง
อร่อยครับ
อร่อยเนาะ
อร่อย
อร่อยไหมครับ บอกรสชาติคร่าวๆให้เราฟังหน่อยว่าเป็นยังไงฮะ
อืม
หอม กรอบ
หอม เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวอ๋อเนี่ย
เปรี้ยว
เปรี้ยวนะฮะ
แต่แต่ก็อร่อยแล้วนะ
แบบว่าแบบรสชาติแบบเปรี้ยวๆเหมือนยำเลยจะได้แซ่บๆอร่อยแล้ว
แต่อร่อยแล้ว
เอางี้ผมว่าคุณซีอาจจะยังไม่รู้รสให้น้องนิวป้อนคุณซีหน่อย อยากรู้ว่าเอ้ยรสชาติที่บอกว่าอร่อยเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ
หนูเทมาเลย
เออนะฮะนี่นะครับ
โอ้โหดมด้วย
โอ้โห
อุ้ยเขาครัวเข้า
ดม <laughs> จริงปะเนี่ย
เข้าครัว เข้าจริง นะฮะ เอ๊
อืม สัมผัสแรกที่กินไป
อร่อยครับ
มีความกรอบ
มีความกรอบ
สัมผัสที่สองที่ผ่านแบบว่า หนังไก่เข้าไปมีความนุ่มของตัวไก่
มีความนุ่มของตัวไก่ เออ แน่นและนุ่ม
ได้และนุ่มอร่อยครับผม
เออ
อร่อยครับใช่มันแบบ
อร่อย
มันมีความแบบข้างในมันนุ่ม มันก็กินกับแบบเครื่องยำเงี้ยอร่อยมากๆเลยครับ
อืมอ่ะงั้นผมให้โอกาสทั้งสองท่านกินอีกคนละคำแล้วกันอ่ะ
ป๊อปปี้อยากป๊อปปี้อยากชิมไหมฮะ
อุ้ยเดี๋ยวผมชิมต่อจากพวกคุณเลยให้พวกคุณแบบว่า เวลาอยากอ้าวอาหารนะครับ ขอบคุณครับ เฟยขอบคุณครับ เอ๊ะ ปากเลยฮะ
งา
งามอ่า
อ้าว
โนอีกไหม
โอ้ โหคุณตีคุณทำอาหารอร่อยขนาดนี้เลยเหรอ ผมไม่เคยเห็นคุณทำจริงๆ ผมไม่เคยเห็นแบบคุณทำให้คนอื่นทานเลย
ผมสารภาพเลยก็ได้ครับผมจริงๆมันเป็นเพราะว่าไก่ไทยสันครับ
ครับ อืม อร่อยมาก
ใช้เครื่องปรุงก็ตามหลักเลยว่าใครอยากปรุงรสชาติแบบไหนมีความเผ็ดประมาณไหน
อืม
ใช่ครับผม
ครับ
อืม
ถ้าไม่ปรุงก็อร่อย
มีไก่หลากหลายแบบด้วยนะฮะ
อืม
ทำไมอ่ะ
อยากกินด้วย
หนูอยากกินด้วย
<laughs> ทะเลาะกันแล้วนะฮะ ไก่ก็มีอยู่แค่นี้นะฮะ ทะเลาะกันแล้วนะฮะ เอางี้อ่ะทั้งสองท่านนะป้อนกันเองหน่อยอ่ะ เดี๋ยวนี้อ่ะป้อนกันเองหน่อยอ่ะ
จริงหนูใช้มือไหม
เดี๋ยวไก่จะหมดแล้วนะฮะ ให้ป้อนกันเองก่อนนะฮะ
อ๋อจริงๆใช้มือก็ได้ครับ
เออ นะครับ
อืม
อ่ะ
ใส่ถุงมืออยู่
ไหนฮะ ไหนฮะ
เอ้า
หนูจะใช้มือเหรอ
เอาซ่อมก็ได้ครับ
เอ ใช้มือใช้ซ่อมนี่ฮะใครหัวเราะฮะ
<laughs> ใครครับ ไม่ได้ยิน
ใคร
ใครหัวเราะฮะหัวเราะหัวเราะดังมากเลยนะฮะ
ใครหัวเราะ
ได้ยินเสียงหัวเราะ
หัวเราะดังมาก
อ่า โอเคครับ มา
แง่
ป้อนในกันและกันหน่อยฮะมา
อ่าทุกคนอ้าปาก อ่า
อ้าว อ่า
<laughs> เอ
เอาอีก
อ นะครับ
เอาอีก
เอาอีกเหรอฮะ เดี๋ยวนะฮะ ยังมีเหลือ
ไม่ให้เฮียครับเอาอีก
เอ๊
หนูมื้ออื่นก็มีมื้ออื่นหนูก็ทำให้เฮียกินก็ได้
อย่างนะ
ได้รับรสชาติหรือยังฮะ
<laughs>
โอเคฮะ
ได้แล้วครับ
แหมเต็มปากเต็มคำเลยทีเดียวนะครับ
อร่อย
อ่ะถึงตรงนี้ครับ ทั้งสองท่าน เดี๋ยวเราจะวันนี้นะครับ ความพิเศษคือเราจะให้ Top Spender ทั้ง สิบ ท่าน ได้ขึ้นมาทานฝีมือของคุณซีด้วย ว่าไก่ไทสันเนี่ยอร่อยแบบไหนยังไง เพราะว่าจากที่เราพูดไปผมว่าอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มจากหันพูดพร้อมกันว่าไทสันอร่อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม อร่อยไหมครับ
อร่อ
อย
สุดยอดมากฮะนี่นะครับถือเป็นอ้าวเรากลับมาอยู่ในห้องห้องอ่าอันนี้ห้องนั่งเล่น
ใช่ห้องห้อง
นะครับเมื่อกี้ผ่าน
ห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งครับผม
อันนี้ห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งนะฮะแต่คล้ายเดิมโซฟาทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์เหมือนเดิมนะฮะเรากลับมาที่ห้องนั่งเล่นนะครับผมทั้งสองท่านครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองท่านมาทำกิจกรรมกันต่อซึ่งเป็นเกมง่ายๆเช่นเดียวกันนะฮะแต่รอบนี้เราจะร่วมเล่นไปกับ
อยากเล่นเกมครับ
Top Spend ทั้งห้าสิบท่านด้วยกันครับเออดังนั้นนะครับเกมนี้ ชื่อเกมว่าแฟนพันธุ์แท้ไทสันไก่สามัญประจำบ้านสี่นิวครับเชิญนั่งก่อนเลยครับทั้งสองท่านครับ
ครับผม
ครับ
มา
อึ๊บ
ไหนฮะตอนนี้ยังอยู่กับเราไหมครับทั้งห้าสิบท่านรวมถึงทุกท่านชาวโซนๆครับขอเสียงหน่อยครับอยู่ไหมครับตอนนี้
โยครับ
ยังอยู่นะฮะ มาครับเรามาฟังกติกากันนะครับ
ครับ
ผมจะมีป้ายที่เป็นรูปหน้าของคุณซีและน้องนิวนะครับ ให้กันให้ให้กับทั้งสองท่าน
ครับผม
นะครับ และรวมถึงคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่ทางด้านล่างทั้งห้าสิบท่านมีรูปของคุณซีน้องนิวอยู่แล้วถูกไหมฮะ ดังนั้นเกมนี้ครับคุณคิดว่าใคร ตอบถูก ในนี้นะครับใครตอบถูกได้อยู่ต่อใครตอบผิด จะถูกทีมงานเก็บป้ายออกไปนะครับทั้งห้าสิบท่านจะร่วมแข่งขันร่วมกันนะฮะ อะไรนะฮะกลับบ้าน จริงๆแล้วเดี๋ยวคืนให้ฮะเดี๋ยวคืนให้แต่ว่าเหมือนกับว่าเราร่วมเล่นเกมก่อนนะฮะถ้าคุณตอบถูกคุณได้อยู่ต่อใครตอบผิดตกรอบไปนั่นเองนะครับเราจะให้เวลาในการตอบคำถามเพียงแค่ห้าวินาทีกติกาตามนี้นะครับผมจะอ่านคำถามก่อน ผมจะนับหนึ่งถึงห้าวิให้คุณผู้ชมทั้งห้าสิบท่านยกป้ายขึ้นมาว่าตอบเป็นใคร หลังจากนั้นให้น้องอ่าให้คุณซีกับน้องนิวนะครับทำการเลือก ว่า ข้อนั้นอ่ะใครถูกนะครับและทีมงานจะเก็บป้ายของผู้แพ้ออกกติกาตามนี้เลยนะครับ เราจะหาเพียงแค่ห้าท่านสุดท้ายที่จะได้รับของรางวัลพิเศษจากทางไก่ไทยสันไปครับมา
ครับ
เข้าใจกติกานะครับ เข้าใจกติกาไหมครับ เข้าใจนะฮะ
ครับ
ครับ
ดังนั้น พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับผม
พร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับ คำถามถามว่า ใคร เดินขึ้นเวทีมาก่อนครับ
ป๊อปปี้
มา ไม่ใช่ฮะไม่ได้ขึ้นมาก่อนด้วยนะฮะเออ
คนแรก
นะครับมา ไหนครับ
อุ๊ย
โอ้ จูเป็นคุณซีหมดเลยนะฮะ ชูค้างไปเลยครับชูค้างไปเลยนะฮะถ้าผิดปุ๊บเดี๋ยวทีมงานจะเข้าไปเก็บนะครับ
จำ จำได้ด้วยเหรอครับ
นะฮะดูนะครับไม่รู้ใครนะครับพร้อมนะชูค้างไว้นะครับห้าวินะหมดเวลานะครับผมนะ
แต่ก่อนแต่ก่อนหน้านี้หนูเดินขึ้นก่อนนะทุกคน
อ่ะ เออเอาละครับสับขาหลอกหรือเปล่าเราไม่รู้นะฮะ
แล้วที่สองเออ แต่ภาพที่สองน่ะดิสนีย์
นะฮะครับผมอ่ะ ดังนั้นนะครับพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะเฉลยนะครับว่าใครขึ้นเวทีมาก่อนนะครับ
เหมือนหนูแกล้ง เหมือนหนูแกล้งเลย
นะฮะหนึ่ง สองสามครับเฉลยครับใครขึ้นมาก่อนครับ
วันนี้เฮียขึ้นก่อนครับเมื่อกี
เฮียขึ้นก่อนครับผม
คุณซีขึ้นเวทีมาก่อนนะครับไหนฮะใครชูน้องนุนิวไว้ครับชูค้างไว้ครับอย่าเพิ่งเก็บป้ายลงนะฮะ
้
นะฮะ ถือว่าตกรอบทันทีนะครับนี่นะฮะทีมงานเดินเก็บนะฮะรู้สึกว่าจะมีประมาณสองท่าน นะฮะอยากถามหนึ่งไม่ดูเพื่อนเลยเหรอฮะข้างๆข้างๆน่าจะชูคุณซีอยู่นะฮะ นะฮะไม่เป็นไรเราฉีกเดี๋ยวไม่เป็นไรผมเชื่อว่า ตกรอบฮะแน่นอนฮะเชื่อว่านะ
<laughs>
มาครับต่อข้อต่อไปครับ ข้อนี้ค่อนข้าง รู้เลยใคร ปวดหลังบ่อยที่สุดครับ
โอ้โห
ข้อนี้น่าจะคัดคนออกไม่ได้ฮะเหมือนเป็นการบอกนะฮะว่าคุณต้องทานยานะฮะจะได้หายไวๆนะครับ อ่ะ
ช่วงนี้หนูก็บ่นปวดหลังทุกคน
จริงๆไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เฮียคนเดียวครับ
ใช่
ช่วงหลังเอาน้องนิวปวดหลังแล้วเหมือนกัน
ปวดเหมือนกันครับ
ปวดเหมือนกัน
เอาละ
ไม่รู้ทำไมอ่ะ
แต่รู้อยู่แล้วว่าใครบ่นบ่อยสุดนะครับดังนั้นฮะชูป้ายค้างไหมครับ เฉลยครับ นี่คุณซ
เฮียปวดครีับ
นะครับซึ่งไม่มีใครออกเลย ผมขออีกสักข้อแล้วกัน
ทักปุ๊บแล้วปวดปั๊บเลย
เออนะผมขออีกสักข้อแล้วกันนะครับใครชอบบอกรักมากกว่ากัน ผมให้เวลาคิดแค่ห้าวิ
อุ๊ย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าครับชูแค่ป้ายเดียวครับชูแค่ป้ายเดียวเท่านั้นและคุณทั้งสองคนต้องชูให้เหมือนกันด้วยนะฮะ
ใครอ่ะ
พร้อมนะครับ
ใครอ่ะ
เฉลยใครบอกรักมากกว่ากันครับ
ใครอ่ะก็เหมือนกันทั้งคู่อ่ะครับ
เออทั้งคู่
ทั้งคู่
ทั้งคู่ครับ
โอ้โห ทั้งคู่นะฮะ
ประมาณนี้อ่ะอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะบอกลาทั้งคู่แต่เฮียประมาณนี้อ่ะ
เออ อ่า
เอ้า หนูก็บอกเหมือนกันแหละ
อ่าไม่ยอมแพ้
ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ
แล้วคุณผู้ชม
หนูก็ไม่รู้ <laughs> ทั้งคู่
ซึ่งเท่ากับว่าข้อนี้ถือว่าเสมอกันครับเนอ ไหนฮะ มีไหมฮะเขายกยกเหมือนแบบเสมอกัน อ่าถ้าอย่างนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านนะครับเรามาอีกเกมดีกว่าซึ่งเกมนี้ก็เป็นการคัดคนออกเช่นเดียวกัน ชื่อ
ครับผม
นะฮะว่าหมวดสัตว์โลกน่ารักครับ เราจะให้ทั้งสองท่านนะครับฟังกติกานะให้เลือกยกป้ายก่อนนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ทั้งห้าสิบท่านนะครับเลือกก่อนนะครับว่าใครจะชนะในเกมนี้
สัตว์โลกน่ารัก
แล้วถ้าคนนั้นเป็นคนชนะเท่ากับคุณผ่านเข้ารอบต่อไป แต่ถ้าคนนั้นแพ้เท่ากับคนที่ถือป้ายหน้าของคนนั้นตกรอบนะครับดังนั้น ก่อนอื่นเลยยกป้ายครับคุณคิดว่าใครเป็นผู้ชนะครับ โอ้โหโอ้โห
เอ้า
นะฮะยกนะฮะยกค้างไว้เลยนะยกสูงยกค้างไว้เลยครับ
ยังไม่ยกไม่ ยังไม่ยกตัวเองหน่อยเหรอ
นะฮะยกสูงนะครับ
ทำไมยกหนูหมดเลยล่ะครับ
ยกสูงรอไว้เลยนะ ส่วนใหญ่นะฮะยกน้องนิวนะครับ
ไม่ไม่คิดว่าเฮียจะชนะบ้างเหรอครับ
เออ อันนี้เขาเรียกว่าจากสถิติที่ผ่านมา
สองคะแนนแล้วนี่
เออ เกมนี้ครับเนื่องจากชื่อว่าหมวดสัตว์โลกน่ารักผมจะให้คุณทั้งสองคน เลือกแผ่นป้ายครับเป็นชุดคำศัพท์
ครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นคำใบ้ที่คุณสองคนรู้ปุ๊บแล้วทำท่าสิ่งนั้น ให้แฟนคลับใครก็ได้ตะโกนออกมา
ใครก็ได้
ถ้าถูก
ครับ
ใครก็ได้ช่วยกันตะโกนห้าสิบท่าน ช่วยกันตะโกนถ้าถูก และในเวลาที่เร็วที่สุดถือเป็นผู้ชนะ
อืม
ดังนั้นนะครับเราจะให้เวลาสิบวินาทีเท่านั้นใครทำได้เร็วกว่าสิบวินาทีและเร็วกว่าอีกคนนึงถือเป็นผู้ชนะไปเลย
อ่ะ
ดังนั้นคุณซีน้องนิวครับเลือกแผ่นป้ายก่อนใครจะเป็นคนเลือกก่อนก็ได้ตามใจคุณเลยฮะ
ครับ
หนูหนึ่งสอง
โนฉุบ
ชุบ
ฉุบ
ชุบเออ
แพ้ได้หนึ่ง
แพ้แล้วหนึ่ง
ชนะได้สอง
ชูชูชุบ
ชูชุบ
อ่า
อ่าเฮียหนึ่งหนู
อันนี้คิด
แพ้
สอง
ใน
ได้หนึ่งชนะได้
ครับ
คิดในใจ
สอง
แค่ปล่อยชุบชนะก็ดีใจแล้วอ่ะ แพ้อีกแล้วอ่ะ
และนี่คือแพ้อีกแล้วนะฮะคุณซีครับ
ครับ
แพ้ได้หนึ่งครับเอาเลยเลย
มา ให้เลือกก่อนนะฮะเลือกเอาหมายเลขไหนก่อนนะคุณซีครับ
หนึ่งครับผม
แพ้ได้หนึ่งเฮียได้หนึ่งครับ
แพ้ได้หนึ่งนะฮะอ่ะแสดงว่าคุณซีได้หนึ่งครับ
แพ้ได้หนึ่ง
หนูได้สองครับ
ได้หนึ่งครับ
เท่ากับว่าคุณซีกับน้องนิวใครจะเป็นคนเริ่มก่อนดีครับอยากให้ใครเริ่มก่อนดีครับ
เฮียเริ่มก่อนครับ
ชัดเจนฮะคุณซีเริ่มก่อนนะฮะ
เริ่มก่อนเหรอ
คุณซีจะเป็นคนเริ่มก่อนนะครับเกมนี้ย้ำอีกครั้งนะฮะคุณซีกับน้องนิวห้ามใบ้เป็นเสียงใบ้เป็นท่าทางเท่านั้นนะครับ เป็นหมวดหมู่ของสัตว์โลกน่ารัก
โห
ดังนั้นคุณซีเชิญครับยืนได้เลยด้านหน้าฮะ
ครับ
ยืนหน้าได้เลยนะครับ มา ทำท่าชัดๆนะฮะ เดี๋ยวจะมี สิบวิขึ้นมาบนหน้าจอมอนิเตอร์นะครับ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเป็นสักขีพยานนะครับว่าเวลาถ้าหยุดเร็วเท่าไหร่เท่ากับว่าคุณได้เปรียบมากขึ้นเท่านั้น พร้อมไหมครับ
รอ รอดูเลย
คุณซีพร้อมไหมครับ พร้อมนะฮะโอเคคุณซีพร้อมนะครับมาหมายเลข
พร้อมครับ
หมายเลขหนึ่งครับ ขอหมายเลขหนึ่งเลยฮะ
หมายเลขหนึ่ง
พี่ครับขอหมายเลขหนึ่งครับ นะฮะมา พร้อมนะครับคุณผู้ชมพร้อมไหม พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้ว
อ๋อ
จับเวลาครับ
เออลงมา
ห้า
จิงโจ้
สี่
จิงโจ้
ช่วยกันครับช่วยกันทุกคน
ไก่ ไก่
จิงโจ้
ไก่ไก่
ไก่ไก่ใครตอบได้หยุดเวลาครับ หยุดเวลาฮะโอ้โหเป็นไงฮะเวลาหยุดแล้วนะฮะ
ไก่ครับใช่ไหม
เท่ากับว่าคุณซี
หนูว่า
ใช้เวลาไปสิบวินาทีกับคำตอบ
อาจจะเป็นเป็ด
ก็คือ
เป็ดอะไรทำหัวอย่างเงี้ย
ไหนยังไงนะ
อย่างเงี้ย
นี่
อันนี้คือเป็ด
ไม่
ใช่ไหมฮะอันนี้คือไก่หรือเป็ด
เป็ดปกติเป็ดเขาทำอย่างนี้เหรอครับ
ไม่
อ๋อ
เอ๊ะเอออันนี้ไก่
เป็นไก่
เออไก่
ใช่ไหม
เป็ดหรือเปล่า
สรุปว่าคุณซีนะครับใช้เวลาไปสิบวินาทีเต็มนะฮะ
อ้าว
แล้วมีคุณผู้ชมตอบคำว่าไก่ออกมา
อ๋อ
ครับ
ประมาณสิบวิ
อ๋อเหรออ๋อต้องให้หนูตอบไปถึงจะชนะเหรอ
เปล่าครับให้คุณผู้ชมตอบครับ
ใช่ต้องให้ทุกคนตอบให้ไว
อ้าวก็เมื่อกี้ทำ
ห้า
ที่สุดครับ
ใส่หนูนึกว่าให้หนูทำ
สิบท่าน
ไม่ใช่หนู
นะฮะ
ครับผมครับ
ให้คุณผู้ชมตอบมาครับดังนั้นนะครับสิบวินาทีครับคุณซีนะครับกับคำว่าไก่เรามาต่อกับน้องนุนิวเลย
ครับ
พร้อมนะครับ คุณผู้ชมฮะช่วยตอบนะ
เอ่
ช่วยตอบนะครับ
อ อันนี้จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
โอเค รู้คำศัพท์แล้วนะครับ
ก็คือ
พร้อมไหมน้องนิวพร้อมไหม
ไม่พอครับ ไม่ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่ถ้าหนูถ้าหนูคิดไม่ออกก็ทำอย่างนี้แหละ
ตัวนี้มันไม่ได้ทำผมแบบนี
เอ้ อ เอาล่ะห้ามใช้เสียงนะครับพร้อมนะพร้อมนะครับอ่ะน้องนิวเชิญด้านหน้าเลยครับยืนด้านหน้าเลย
โห ครับ
หนึ่งสองเริ่มครับ
มีสี่ขา มีเขา
แพ้มีได้ยินแพ้ครับแพ้หยุดเวลาครับหยุดเวลา
แพ้ไปแล้วครับผมแพ้ไปแล้ว
แพ้นะฮะแพ้
ไม่แพ้แพ้อุ้ย
นะฮะ
อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อน
โอ้ระวังนะระวังนะ คำตอบที่ถูกคือแพ้นะครับเอ
แพ้ครับ
แพ้
อทำเวลา
แพ้ที่แปลว่าแพ้
แพ้นะฮะไม่ได้แปลว่าแพ้นะครับผมใช้เวลาไปทั้งหมดแปดวินาทีครับเท่ากับว่าน้องนิวเป็นฝ่ายชนะ
ไม่แพ้
เอาละครับผมนะ
ชนะอีกแล้วครับ
ชนะอยู่แล้วนะฮะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่คุ้นชินนะฮะจะเห็นน้องนิวชนะเป็นประจำเนาะเอาละครับถึงตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองท่านนะครับรวมทั้งรวมทุกท่านนะครับจดนะฮะลงกระดาษนะครับให้กับ ZeeNuNew จับว่าทั้งห้าท่านนะฮะอ๋อนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเซตสถานที่ก่อนนะครับมาขออนุญาตเลยครับ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวขอ เมื่อกี้ใครเลือกน้องนิวครับ โอ้โห อ่าเดี๋ยวทีมงานนะฮะไปเอาด้าของคุณซีออกก่อนนะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานทำการจดชื่อ นะฮะทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเรามาเลือก แบบจับฉลากครับ
อะไรอ่ะ
ห้าท่านที่จะได้รูปนะฮะเป็น unseen postcard นะครับที่เป็นรูปของทั้งสองท่านที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนด้วยนะฮะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวให้คุณซีน้องดิวนะครับ ทำการจับ ห้าใบ
ครับ
ซึ่งวันนี้ครับทั้งสองท่านนะฮะจะมีเพลงเพราะๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับอยากฟังไหม
จันเอ๋ยจันจ้า
ร้องกล่อมเลยครับ
ร้องกล่อม
ถ้าอย่างนั้นนะครับผมแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองท่านนะครับผมได้ไปเตรียมตัวสำหรับบทเพลงมาร้องให้กับทุกท่านได้หลับฝันดีกันนะฮะมา
ครับ
เชิญเลยครับทั้งสองท่านครับ
จะหลับลงไว้ตรงนี้
นะฮะ
ไปแล้วครับ
จะอากาศนะครับผมเนาะ
เดี๋ยวมานะครับ
เอาล่ะ เป็นยังไงบ้างครับแล้วก็บอกตามตรงเลยว่าโอ้โหสนุกมากนะฮะสนุกมากขนาดที่ว่า คุณซีกับน้องโอนิวนะครับผมเวลาเขาไปไหนมาไหนเนี่ยเขาจะมักจะไปด้วยกันตลอดเลย นะฮะอันนี้เราก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ล่าสุด ครั้งหนึ่งอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมดีใจมากๆนะเพราะว่าอะไร ผมนะครับไปวิ่งออกกำลังกาย นะฮะ แล้วปรากฏว่าคุณซีบอกไปวิ่งด้วย นะฮะซึ่งเขาปกติจะไม่ค่อยวิ่งเลยเขาจะเป็นคนที่ออกกำลังกายแบบฟิตเนสอย่างเดียว วันนี้คุณซีก็เลยแบบว่าเปลี่ยนรองเท้ารองเท้าเปลี่ยนชุด แล้วออกไปวิ่งด้วยกัน รวมถึงน้องจิมมี่ด้วยนะฮะแต่ประเด็นคือ signature ของผมในเวลาวิ่งเนี่ยผมมักจะถอดเสื้อ อันนี้คือ signature ผม แล้วตอนแรกคุณซีใส่เสื้อมาเลยใส่เสื้อสีดำมาเลยแบบปี้พร้อมแล้วไปพร้อมวิ่งปี้พร้อมแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยซีไปวิ่งด้วยกันอ่ะมันต้องถอดเสื้อจะได้เป็นทีม คุณเชื่อไหมฮะคุณคิดว่าคุณซีตอบว่าอะไรฮะ
ZeeNuNew ว่า
อย่างนี้เลยฮะเฮ้ยซีต้องถอดเสื้อ ได้เลยปี้ ได้เลยจิมมี่อีกท่านหนึ่งครับก็ถอดเสื้อแล้วเราสามคนนะฮะก็วิ่งโอ้โหเรียกได้ว่า เป็นประสบการณ์ในชีวิตผมครั้งหนึ่งเลยฮะเพราะปกติผมจะแบบวิ่งก็วิ่งคนเดียวแต่ว่าล่าสุดวิ่งกับคุณซีน้องนิวอ่าคุณซีกับคุณจิมมี่นะฮะแล้วผมเชื่อว่าสักวันหนึ่ง ผมจะพาน้องนิวไปวิ่งด้วยครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะไปวิ่งด้วยกันนะฮะโดยที่แบบทั้งคุณซีและน้องนิวจะต้องไปวิ่งด้วยนะฮะเพื่อแบบว่าเห็นน้องทานแล้วก็รู้สึกว่า วิ่งหน่อยจะได้มีความสุขอ่ะถึงตรงนี้นะครับโอ้ย ไม่วิ่งนะฮะน้องบอกไม่วิ่งนะฮะอ่ะโอเคครับผมเชื่อตรงนี้นะครับหลายคนพร้อมหรือยัง